เช้าที่เงียบสงบและสดใสหลังจากที่เมื่อคืนฝนตก เป็นเวลา ช่วงค่ำๆนะครับ ในระหว่างกินหมูกระทะตอนนี้ก็คือ แรงมากว่างเปล่าไม่รู้จะไป ชมวิวทะเลหมอกที่ไหนนะ ไม่รู้จะมีทะเลหมอกหรือเปล่าแต่เราต้องออกไปก่อน จะมาใช้ชีวิตแบบ slow life เกินไปก็ทำไม่ได้ ไปทุกคน เดินทางกันนะ เช้านี้เราอยู่กันที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับก็เป็นความ รู้สึกที่ไม่รู้จะไปไหน slow life หรือไม่มีแผนอะไรเลย ก็เป็นจุดชมวิวที่ น่าจะใกล้ที่พักที่สุดแล้ว ก็ห่างจะประมาณ4 กิโลนะครับ ทะเลหมอกเหรอก็ ไม่มีนะ แต่ว่าเป็นหมอกฟุ้งกระจาย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันดีกว่า เป็นบรรยากาศที่สบายๆแล้วก็ไม่หวือหวาตื่นเต้นใดๆ เหมือนกับเมื่อวานนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปดูทะเลหมอก จริงๆเหรอเราจะไม่ไปจริงๆเหรอ ตรงนี้เป็นแค่สายหมอกที่ฟุ้งกระจายแล้วก็ ปกคลุม ในบริเวณใกล้เคียง ภาพข้างหน้าก็คืออ่างเก็บน้ำรัตนัย ซึ่งน่าจะลงไปลึกอยู่กว่าจะถึงริมขอบอ่าง ตอนนี้สายหมอกเริ่ม แพร่กระจาย ปกคลุมเข้ามาทางไปรษณีย์เขาค้อ อันนี้ต้นกล้นจ้ำขาวนะครับ เป็น พืชที่อยู่ตามถนนของเขาค้อมีเยอะมากเลย แล้วมันเป็น ไม่ใช่หญ้า ทั่วๆไปมันเป็นสมุนไพรนะครับ ก็ ถ้าเราต้มกินนี่ก็คือแก้ไอ แล้วก็ กระหายน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สามารถใช้เป็นยาสมานแผลได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ เต็มไปหมดเลย ชื่อต้นโดไม่รู้ล้มนะครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมมันชื่อนี้ ไมยราบครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็น ที่ใบมันหุบได้ เห็นไหม นี่นะ หุบดิเพื่อนหุบนะเห็นไหมไปโดนแล้วมันหุบเนี่ย ตัวเบอร์เริ่ม ดูวิวสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกันนะครับ ถ้ามีฝนตก ตรงนี้จะมีหมอกถล่มลงมา มันเป็นเหมือนเวิ้งแล้วก็มี บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ ก็จะ10 โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บของกลับละ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ตอนนี้ก็รกมากเลย ก็สรุปปิดคลิป วันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยง ข้าวเช้ากินเป็นข้าวต้มแล้วนะ ตอนเที่ยงอาจจะกินไก่ย่างส้มตำวิเชียรบุรีก็ได้นะ เป็นต้นตำรับ ก็เคยมานั่งกินเหมือนกันที่วิเชียรบุรี เคยนะขับรถมา เพชรบูรณ์มาอำเภอวิเชียรบุรี กินไก่ย่างส้มตำ แล้วก็กลับบ้านโคตรไกลเลย 200 กว่าโล ทำตัวเรื่อยเปื่อย อันนั้น 3 ปีแล้วมั้ง ไป แล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ใช่ไหม เหมือนไม่มีใครอยู่ ง่วงนอนแล้ว บทสรุปสุดท้ายของการเดินทางครั้งนี้ เพชรบูรณ์ก็ยังเป็นจังหวัดที่ผมเดินทางเข้ามาเที่ยวในทุกๆปี แม้ว่าผมจะเดินทางไปในที่ต่างๆใหม่ๆ เพิ่มขึ้นทุกครั้งในแต่ละปีแต่เพชรบูรณ์ก็ยังเป็นที่ที่ผมคิดถึงเสมอเมื่อมากับเพื่อนในครั้งแรก
I guess you Two hearts far apart will only grow cold. I dreamed of beauty in a world that I just could not find. Now I'm counting down numbers on white picket fences. I know I'll be home soon. I'm leaving the old life for sweeter times with you.